The Durian Times Report เกาะติดสถานการณ์ทุเรียนไทย เวียดนามเตรียมส่งออกทุเรียนแช่แข็งไปจีน พร้อมขยายกำลังการผลิตอย่างต่อเนื่อง ตามรายงานจากสื่อเวียดนามพลัสไม่นานมานี้ กรมอารักขาพืช กระทรวงเกษตรและการพัฒนาชนบทเวียดนาม ได้ดำเนินการยื่นร่างคำร้องเกี่ยวกับมาตรฐานการส่งออกทุเรียนแช่แข็งไปยังประเทศจีน และขั้นตอนการยื่นได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ซึ่งคาดว่าจะประกาศผลได้ในเร็วๆนี้ จากสถิติแสดงให้เห็นว่าปัจจุบันเวียดนามมีสวนทุเรียน 422 แห่ง และมีโรงคัดบรรจุทุเรียน 153 แห่ง ซึ่งมีกำลังเพียงพอที่จะส่งออกทุเรียนไปยังตลาดจีน นอกจากนี้ยังมีสวนทุเรียน 64 แห่ง และโรงคัดบรรจุอีก 15 แห่ง กำลังดำเนินการขึ้นทะเบียนส่งออกไปจีน ซึ่งปัจจุบันเวียดนามส่งออกทุเรียนสดไปยัง 24 ประเทศทั่วโลก และส่งออกทุเรียนแช่แข็งไปยัง 23 ประเทศในทุกภูมิภาคทั่วโลก โดยในช่วง 8 เดือนแรกของปี 2566 ปริมาณการส่งออกทุเรียนเวียดนามสูงเกิน 300,000 ตัน จีนเป็นประเทศผู้นำเข้าและบริโภคทุเรียนรายใหญ่ที่สุดในโลก โดยจีนนำเข้าทุเรียนในสัดส่วนประมาณ 82% ของการบริโภคทุเรียนทั่วโลก ความต้องการทุเรียนที่แข็งแกร่งของตลาดจีน ได้กระตุ้นให้พื้นที่ปลูกทุเรียนในเวียดนามเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2560 เวียดนามมีพื้นที่ปลูกทุเรียน 231,250 ไร่ ปัจจุบันเพิ่มสูงขึ้นเป็น 689,375 ไร่ และปริมาณผลผลิตทะลุเกิน 863,000 ตัน อย่างไรก็ตามทุเรียนเวียดนามที่เข้าสู่ตลาดจีน ได้ช่วยทดแทนช่วงขาดแคลนทุเรียนหลังจากหมดฤดูกาลทุเรียนไทยในช่วงครึ่งปีหลังทำให้ตลาดทุเรียนในจีนมีสินค้าต่อเนื่องตลอดทั้งปี สนับสนุนโดยปุ๋ยดวงตะวันเพชร